สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนพี่แปมต้องขออภัยด้วยนะคะที่คลิปนี้เนี่ยพี่แปมไม่ได้ลงเมื่อวานนะทำไม่ทันจริงๆ และคลิปนี้เนี่ยมันพิเศษสุดๆตรงที่ว่าพี่แป้งนะคะจะสอนหานะคะเหรียญตาจาก map นี้แล้วก็พิเศษกว่านั้นนั่นก็คือมันมีของฟรีที่เป็นเฉพาะอีเวนต์ The Hunt ที่ซ่อนอยู่ใน map นี้ด้วยค่ะ ซึ่งเขาแจกทั้งหมด 20,000 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวน้องๆดูเลยค่ะพี่แป้งจะสอนอย่างละเอียดจนได้ของเลยนะคะว่าทำยังไงบ้าง เราจะได้ทั้งเหรียญตาแล้วก็ของฟรีสุด rare ไปดูกันเลย ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆมันเป็น UGC Limited ค่ะ ซึ่งจะเป็นปีกสีม่วงชมพูนะคะ ที่มีออร่ารอบๆแบบนี้ที่เป็นขอบชมพูนะคะแจกเพียงแค่ 20,000 ชิ้นเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยของมันออกไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่แป้งจะบอกค่ะว่าทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกัน ซึ่งขอบอกก่อนนะคะ ถ้าจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยน้องๆจะต้องมีเหรียญตาจาก map นี้ก่อนซึ่งก็ง่ายเช่นกันจ้า เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องๆกดอีเวนต์ The Hunt ด้านบนนะคะ ตรงกลางจากนั้นน้องๆจะเห็นว่าอีเวนต์เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง นั่นง่ายมากๆนั่นก็คือน้องๆจะต้องทำการนะคะ เปิดไข่ทั้งหมด 20 ฟองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้น ซึ่งไข่ในโลกแรกของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ โดยการที่เราใช้คริสตัลทั้งหมด 30 อันมาเปิด 1 ฟองค่ะ คริสตัลเนี่ยจะ drop ต่อเมื่อเราไปตี monster ด้านหลังนั่นเองทำการตีนะคะ จนกว่าจะครบ 20 ฟอง จากนั้นก็มาตี monster นะคะ ตามที่เขาบอกว่าจะมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ตอนแรกใน quest แรกเนี่ยจะมีทั้งหมด 30 ตัว ให้น้องๆนะทำการตีไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองเนี่ยจะครบทั้งหมด 30 ตัวก่อน ซึ่งเวลาเราตี monster เนี่ยมันจะมีของ drop ให้น้องเก็บด้วยนะคะ เพราะมันก็คืออีก quest หนึ่งในการที่เราจะได้เหรียญตา พอเราได้แล้วน้องๆก็กด unlock นะคะ แล้วก็กดเคลมให้หมดทั้ง 3 อันเลย เพียงเท่านี้นะคะน้องๆก็จะได้เหรียญตาไปเลย กดเคลมแบบนี้บอกเลยว่าแค่ตรงเหรียญตาเนี่ยมันง่าย อย่างที่พี่แป้งบอกไปเราต้องได้เหรียญตาก่อนนะคะถึงจะทำอีเวนต์อันนี้ได้นะคะน้องๆซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้นะคะไข่ทั้งหมด 20 ฟองทำการปลดล็อกปีกค่ะ ซึ่งหากน้องๆเนี่ยเคยเล่นแล้วบอกเลยว่ามันก็จะให้น้องๆปลดล็อกนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แนะนำให้เล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงนู่นเลยค่ะ โลกที่ 10 นะคะน้องๆฟาร์มไปก่อนนะคะ แล้วพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังว่าทำยังไงบ้าง ซึ่งอันแรกเนี่ยจะให้น้องๆเนี่ยไปตีนะคะบอส dragon นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูค่ะ จากที่น้องๆเนี่ยต้องเปิดโลกไปนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เปิดโลกไปเรื่อย การที่เราจะเปิดโลกไปได้หนึ่งเราจะต้องมีคริสตัลพอนะคะ จากนั้นเราจะต้องตีบอสในโลกนั้นก่อนนะคะ ถึงเราเนี่ยจะสามารถนะคะ ผ่านประตูไปยังอีกโลกหนึ่งได้หีบตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะคะน้องๆมันต้องหากุญแจค่ะ และเมื่อน้องๆมาตรงนี้น้องๆจะเห็นว่าเราตีไปถึงโลกไหนแล้วนะคะ โลกที่เราจะต้องไปตี dragon เนี่ยคือโลกที่ 5 นั่นเอง ก็เปิดโลกไปยังโลกที่ 5 ให้ได้นะคะ พอมาถึงให้น้องๆมาคำว่าบอสตรงนี้แล้วก็ทำการตีได้เลยค่ะ อย่าลืมเปิดไข่เยอะๆนะคะน้องๆให้เรามีอาวุธเลเวลสูงๆนะคะ เราจะได้ทำการตีบอสแล้วมันจะตายง่ายๆ พอมาดู quest เราก็ผ่านแล้วเรียบร้อยทำการเปิดไข่ค่ะ ซึ่ง quest มันจะมีให้น้องๆเนี่ยเปิดไข่ทั้งหมด 150 ฟอง 100 ฟองนะคะ ตี monster เปิดหีบอะไรต่างๆนะคะน้องๆยิบย่อยตรงนั้นน้องๆจะต้องไปทำเองนะคะ พี่แป้งจะไม่ทำให้ดูเพราะมันง่ายและมันอยู่ในการที่เราจะต้องเล่นอยู่แล้ว และมี2 quest คือน้องๆจะต้องอยู่ใน map 1 ชั่วโมง แล้วก็ 2 ชั่วโมงค่ะ ใน quest ต่อไปพี่แป้งจะพาน้องๆนะคะ ไปตีบอสในแอตแลนติกนั่นเองทำการตีบอสนะคะ ในโลกต่างๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวเราจะถึงบอสนะคะแอตแลนติกนั่นเอง ซึ่งให้น้องๆเปิดประตูไปเรื่อยๆนะคะทำการฟาร์มแบบนี้นะคะ และตอนนี้นะคะพี่แป้งก็จะพาไปทำอีก quest หนึ่งนั่นก็คือเราจะต้องตีบอสยากนะคะ ในโลกแอตแลนติกนั่นเองตอนนี้ตัวพี่แป้งถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปตีบอสยากเราต้องตีบอสธรรมดาก่อนก็ทำการตีไปแบบนี้นะคะน้องๆเราก็จะผ่านแล้วก็ไปตีบอสยากที่อยู่ด้านข้างกัน เมื่อเราตีเสร็จเรียบร้อยเราจะผ่าน quest นี้แล้วค่ะ ซึ่งเราจะต้องใช้ไข่ทั้งหมด 20 ฟองนะคะ ในการ unlock อาจจะเกินกว่านั้นเป็น 21 22 ก็ได้ค่ะ และน้องๆเนี่ยจะต้องทำการเปิดไข่ในแต่ละโลกด้วยนะคะ เพื่ออัพอาวุธตัวเองหรือต้องทำ quest ตรงนี้นะคะจะเป็นการสุ่มไข่นะคะน้องๆสุ่มไข่ในโลกไหนก็ได้สุ่มโลกแรกก็ได้ค่ะหากคริสตัลพอหากเราสุ่มเสร็จแล้วเรียบร้อยปั๊บน้องๆก็แค่รับ quest นะคะ คือ unlock แล้วก็เคลมเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นมันจะมีอีก quest หนึ่งคือน้องๆเนี่ยจะต้องตีหีบนะคะ ซึ่งเห็นหีบในโลกไหนก็ตีโลกนั้นได้เลยนะคะ เราจะต้องตีทั้งหมด 50 หีบนะคะน้องๆแล้วก็ทำการเปิดไข่จะได้มา 2 ฟอง อีก quest หนึ่งน้องๆจะต้องไปโลกที่ 7 นะคะ ไปตรงแสงวับๆจากนั้นให้น้องๆมาถึงเดินไปด้านขวามือนะคะ เราจะไปลงดันกันนะคะน้องๆเดินเข้าไปในแสงสีม่วงๆตรงนี้แล้วกด yes ไปได้เลยค่ะ ซึ่งหากน้องๆเห็นแบบนี้มันจะเป็น wave ง่ายๆนะคะน้องๆแค่ทำการนะคะตี monster นะคะอย่าให้มันถึงตรงกลางของเราเพียงแค่ 5 wave ก็พอ ซึ่งตัวพี่ทำเกินไปไงทำไปตั้ง 10 wave นะคะน้องๆพอน้องๆทำถึง 5 wave ปั๊บก็ปล่อยให้ศัตรูเรานะคะ ใน wave ที่ 6 เนี่ยกินบ้านเราไปเลยนะคะน้องๆมันจะได้จบเร็วค่ะ จะได้ไม่ต้องรอเพราะมันมีเป็นร้อย wave เลยนะคะ5 wave ก็พอเด้อเมื่อทำครบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ quest ของเราก็จะมาทำการปลดล็อกแล้วเรียบร้อยได้ไข่มาตั้ง 3 ฟองบอกเลยว่าเยอะมากใกล้ความจริงแล้วค่ะทุกคน จากนั้นน้องๆก็จะเห็นว่ามันจะมี quest ที่เหลืออะไรก็แล้วแต่นะที่เรายังไม่ได้ทำนะคะน้องๆก็ทำไปซะให้เรียบร้อยไม่ว่าน้องๆจะอยู่ใน map 60 นาที 120 นาทีนะคะพอเราอยู่ถึงปล่อย AFK ไปน้องๆก็แค่มากดเอาไข่นะคะ เราก็จะได้ไข่มาแล้วค่ะ จากนั้นพอน้องๆเห็นว่าเฮ้ยทำไมเส้นมาถึงแล้วพี่แป้งยังไม่ได้เลย เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะ ต้องทำอีกอันนึง มันก็ง่ายเหมือนกันให้มาโลกที่ 3 ได้เลย พอเรามาถึงโลกที่ 3 ปั๊บแล้วเรียบร้อยให้น้องเดินมาทางขวามือ จะเห็นตึกอันใหญ่ๆสูงๆแบบจีนๆแบบนี้เข้าไปข้างในแล้วกด enter ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ ให้น้องๆทำการตี monster นะคะ พอตีเสร็จก็เข้าไปในแสงสีเขียวนะคะน้องๆเขาจะพาเรานะคะ ไปชั้นที่ 2 ถ้าอธิบายง่ายๆ คือเราจะต้องตีพวก monster แบบนี้แล้วขึ้นไปชั้นเรื่อยๆ จนกว่าเราจะถึงชั้นที่ 10 นะคะ พอเราถึงชั้นที่ 10 เราก็จะสำเร็จ quest แล้วเรียบร้อยบอกเลยว่า มันไม่ได้ยากค่ะตีแป๊บเดียวแล้วมันจะขึ้นแบบนี้แล้วเรากดเคมสักอันนึงนะคะ แล้วเราก็กดออกมาจากตึกตรงนั้นนะคะน้องๆแล้วก็ดู quest ว่าเฮ้ย quest เราสำเร็จหรือเปล่าได้ไข่มาตั้ง3ฟองบอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะ เพียงเท่านี้นะคะน้องๆทำตามพี่แป้งบอกมันจะขึ้นเคมตรงนี้น้องๆก็สามารถกดรับของฟรีได้เลยแล้วเรียบร้อยนะคะ คุ้มมากๆนะคะพี่แป้งบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะไอ้หลังมันไม่ทำนะมีพี่ทำคนเดียวมั้งเนี่ยในโลกนี้นะคะเพราะมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ ส่วนใครที่ดูคลิปพี่แล้วทำได้แล้วนะคะ ได้ของฟรีได้เหรียญตาแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้กันเยอะๆด้วยล่ะ